นี่ครับสวนฮักสกลครับ ถนนใหญ่ผ่านหน้าสวนแบบนี้เลยนะครับ เข้ามาปุ๊บสวนอยู่ขวามือนะครับ สวนฮักสกลศูนย์การเรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงนะครับ ก็ยังวงเล็บไร่อรหันต์อยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เข้าทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ถนนใหญ่ผ่าน เข้ามาง่ายครับ ตั้ง GPS สวนฮักสกลมาโลดนะครับ นี่เข้ามาปุ๊บก็จะเจอร้านกาแฟก๋วยเตี๋ยวนะครับ มา อิ่มอร่อยก่อนที่จะเริ่มพูดคุยทักทายถามไถ่อบรมกันนะครับ มีร้านกาแฟมีก๋วยเตี๋ยว กาแฟสดนะครับ เข้ามาก็จะ เจอสวนฮักสกลแหล่งเรียนรู้ของปวงชนนะครับ ก็จะมาเจอป้ายกาลครั้งหนึ่งที่สวนฮักสกล คอนเซปต์สวนเรายังเหมือนเดิมนะครับ สวนฮักสกลยินดีต้อนรับ เดินตามรอยเท้าพ่อเกษตรนอกตำราสานต่อที่พ่อทำแล้วก็เราเน้นการคิดบวกคิดต่างที่นี่ครับ ทางเดินเข้าอบรมวิชาของแผ่นดิน ห้องน้ำก็ทำมาตรฐานครับที่นี่ครับ แยกชายหญิงชัดเจน เพียงพอครับ หญิง4ชาย3ห้อง ต่อมาก็จะเป็นอาคารที่เราทำเป็นอาคารอบรมอย่างเป็นทางการครับ อาคารอบรมเศรษฐกิจพอเพียงวิชาของแผ่นดิน เข้ามาข้างในอาคารนะครับ ก็จะเป็น มุมกาแฟ โต๊ะผู้สังเกตการณ์นะครับ ข้างในก็ พร้อมครับเกี่ยวกับอุปกรณ์การอบรมทุกอย่างครับ รับได้120คนครับที่นี่ อุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนพร้อมครับทุกอย่างครับ ทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติ บรรยากาศห้องอบรมวิชาของแผ่นดินครับ รับได้120คนครับ ทีนี้ทำมาตรฐานนะครับ ใครสนใจเข้ามาอบรมพาองค์กรหน่วยงานต่างๆของท่านเข้ามาดูงานก็รับได้120คนครับสบาย สื่อมวลชนต่างๆที่ สนใจเรานะครับ คนนี้จะคุ้นๆเนาะ ก็ ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้แชร์แบ่งปันประสบการณ์กับเราได้ครับที่นี่ครับ สวนฮักสกลศูนย์การเรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง บ้านนาตากลางตำบลบะฮี อำเภอพรรณานิคมสกลนครนะครับ เราย้ายมาอยู่บ้านเกิดที่นี่บ้านเกิดครับเกิดตรงนี้เลยนะครับ บรรยากาศสวนนะครับทีนี้ โอ้สวนนี่เรามา ปีนี้เราปลูกต้นไม้ในกรกฎาเนาะ กรกฎา ก็เกือบจะ2 ปีแล้วครับ ถึงกรกฎาที่จะถึงนี้ก็จะครบ2 ปีแต่ที่ยังไม่ถึงกรกฎาก็จะไม่ครบ2 ปีครับ ต้นไม้ใหญ่โต จะให้ดูต้นทุเรียนนะครับทุเรียนเยอะครับที่นี่ครับปลูกได้ครับ ภาพบรรยากาศก่อนเนาะครับ ข้างหลังสวนนะครับ มะม่วงดกเยอะครับ สโลแกนเราอยู่ตรงนี้ครับ เกษตรนอกตำราไม่แปลกไม่ปลูกไม่อร่อยฟันทิ้ง บรรยากาศรอบๆสวนก่อนครับ เงินพอกินลานพอเพียง นี่ก็เป็นคลอง สระน้อยเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ต้นทุเรียนครับแถบทิวนี่คือแถบทิวแถบทิวแถวต้นทุเรียนหมดเลยครับสูง3 เมตรกว่า4 เมตรเลยครับ ขาวๆก็ห่อฝรั่งอยู่ครับ ทำเกษตรผสมผสานครับหลากหลายเรื่องราวที่นี่นะครับสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเกษตรครับ เยอะมากครับที่เราทำไว้ที่นี่ครับ โอ้กล้วยสุกคาเครือแล้วด้วย ก็คล้ายๆกับไร่อรหันต์ครับ ไร่อรหันต์มีอะไรอย่างไรที่นี่ก็ประมาณนั้นครับ เนาะคร่าวๆก่อนนะครับ สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลง TH Dara นะครับเราไม่เจอกันนานนะครับกับช่อง TH Dara นะครับก็ต้องมาทักทายกันก่อนนะครับคลิปนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับไร่อรหันต์สูงเนินโคราชนะครับพี่ปาคนเก่านะครับไล่ย้ายกลับมาสู่ภูมิลำเนาเดิมนะครับมาอยู่ที่บ้านนาตากลางตำบลบาฮีอำเภอพนานิคมสกลนครนะครับมาใช้ชื่อเป็นสวนฮักสกลนะครับศูนย์การเรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงเราย้ายมาเกือบ2 ปีแล้วนะครับอีกไม่กี่เดือนก็จะครบ2 ปีนะครับก็มาทำเกษตรผสมผสานนะครับเรื่องราวต่างๆศูนย์เรียนรู้ต่างๆเหมือนที่ไร่อรหันต์สูงเนินโคราชนั่นแหละครับไร่อรหันต์ไปไหนอย่างไรนะครับไร่อรหันต์เราให้เพื่อนไปแล้วนะครับเพื่อนดูแลรักษาต่อนะครับด้วยความจำเป็นที่เราต้องกลับสู่ทางเกวียนสายเก่ากลับสู่ภูมิลำเนาเดิมสำนึกรักบ้านเกิดนะครับเราเลยย้ายมาอยู่ที่บ้านเกิดที่นี่ครับบ้านนาตากลางตำบลบะฮีอำเภอพนานิคมสกลนครครับเป็นสวนฮักสกลนะครับพี่ปาคนเก่าครับเหมือนเดิมนะครับเนาะหลากหลายเรื่องราวที่สวนฮักสกลนะครับพร้อมแชร์แบ่งปันประสบการณ์กันทุกอย่างนะครับสโลแกนที่นี่ไม่แปลกไม่ปลูกไม่อร่อยฟันทิ้งนะครับก็ ยังคิดถึงมิตรรักแฟนเพลง TH Dara เหมือนเดิมนะครับสามารถโทรมาพูดคุยถามไถ่กันได้ที่ 0872321139 0872321139 นะครับใครได้มีโอกาสมาทางสกลนครนะครับมาเที่ยวแถวอีสานนะครับตั้ง GPS สวนฮักสกลมาได้เลยนะครับสวนฮักสกลศูนย์การเรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงเราจะเลยสกลนครมาเนี่ย47 กิโลเมตรนะครับเลยพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลอำเภอพนานิคมนะครับมา4 กิโลเมตรนะครับก็มาง่ายครับถนนใหญ่วิ่งผ่านหน้าสวนเลยนะครับจับ GPS มาง่ายสุดสวนฮักสกลขึ้นถึงอย่างทุกคนต่างประเทศมาตั้ง GPS มายังถึงนะครับประเทศไทยต้องถึงเหมือนกันนะครับสำหรับ มีรักแฟนเพลง TH dara เนาะไม่เจอกันนานนะครับก็ตรงนี้ช่องนี้ที่นี่นะครับเราก็จะแชร์แบ่งปันประสบการณ์การเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำเรื่องราวเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับไร่อรหันต์ยังไงก็อันนั้นแหละครับ มันจำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อนะครับอยากจะใช้ชื่อไร่อรหันต์เหมือนเดิมแต่มันใช้ไม่ได้เพราะว่าการตั้ง GPS นะครับถ้าตั้งไร่อรหันต์เหมือนเดิมเนี่ยถ้าคน ตั้งใจจะมาหาผมที่สวนฮักสกลมันก็จะกลายเป็นตั้งไร่อรหันต์ก็จะกลายเป็นกลับไปโคราชเหมือนเดิมก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อเป็นสวนฮักสกลนะครับเฟซบุ๊กสวนฮักสกลเหมือนเดิมนะครับเพจสวนฮักสกลเหมือนเดิมนะครับไลน์ TikTok สวนฮักสกลทุกอย่างเป็นสวนฮักสกลนะครับศูนย์การเรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงบ้านนาตากลางตำบลบะฮีอำเภอพนานิคมสกลนครคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกันเนาะพี่ปาหายไปไหนไร่อรหันต์หายไปไหนนะครับไม่เจอกันเราไม่ได้หายไปไหนครับในเพจในสื่อต่างๆเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่า เราอาจจะห่างหายไปบนช่อง TH dara นะครับเนาะเดี๋ยวก็มาพบปะเจอกันเราจะมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์กันต่างๆเหมือนเดิมที่ช่อง TH dara กับหลายๆเรื่องราวที่สวนฮักสกลนะครับศูนย์การเรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงสวนฮักสกลเราเปิดทุกวันนะครับใครผ่านมาสกลนครนะครับใครผ่านมาไหว้หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นนะครับหรือมาเที่ยวนะครับ พระธาตุพนมพระธาตุเชิงชุมนะครับมาเที่ยวไหลเรือไฟนครพนมหรือว่ามาเที่ยวเหปราสาทผึ้งสกลนครนะครับเราอยู่ละแวกนี้แหละครับสามารถตั้ง GPS มาพูดคุยถามไถ่กันได้สวนเปิดทุกวันนะครับอยากเข้ามาศึกษาเรียนรู้เข้ามาพูดคุย เข้ามาชมได้ทุกวันนะครับเรามีร้านค้าเรามีก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะครับเรามีชากาแฟกาแฟสดอร่อยไม่แพ้ร้านอื่นนะครับสามารถเข้ามาแวะชิมแวะชมกันได้นะครับเรามีไม้ป่าหน้าปลูกไม้แปลกหน้าปลูกเหมือนเดิมนะครับเรื่องราวเหล่านี้เราจะค่อยๆพูดคุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆวันนะครับเอาวันนี้เรามาพูดคุยถามไถ่ทักทายกันก่อนเนาะพี่ปาเหมือนเดิมพี่ปาคนเก่าไร่อรหันต์เหมือนเดิมไร่อรหันต์คนเก่าครับมาอยู่ที่สวนฮักสกลบ้านนาตากลางตำบลบะฮีอำเภอพนานิคมสกลนครนะครับหลายคนเนาะสมัยอยู่ไร่อรหันต์บอกว่าเมื่อไหร่จะย้ายมาแถวสกลนครย้ายมาแถวอีสานได้ย้ายมาแล้วนะครับที่นี่บ้านเกิดนะครับมาพบปะพูดคุยเจอกันได้ 21139 ตั้ง GPS สวนฮักสกลมาได้เลย